ช้างเมตตาอธิษฐานจิตขอให้น้ำนมเยอะๆช้างหรือสัตว์ใหญ่ไม่มีอะไรนะครับช้างรักเราเพราะเขากินเยอะ พอกินเยอะ ร่างกายได้แข็งแรงจะได้มีนมเดี๋ยวเดี๋ยวมาโนดกำลังประสานครับ เพราะว่าผมไม่มีเบอร์ตรงท่าน เดี๋ยวพี่มาโนดประสาน จะมีญาติธรรมลูกหลานเนาะ เอาแล้วกินข้าวกินปลาอย่างที่มาเนี่ย แล้วไม่คิดจะไปซื้อข้าวกินกันเหรอ เอางั้นไปป้อนแตงเอามาสักสองร้อยที่แม่จ๋าแปดคนได้นมสามกระป๋อง แซวเล่นกันไปแซวพระก็บาปแซวญาติโยมดีกว่า ที่มานี่ไม่คิดจะไปไหว้พระวัดอื่นอ๋อมาไหว้อาจารย์แดงพร้อมอ๋อจะรอวัตถุมงคลบอกวันนี้อาจารย์มโนชแจก ให้ไปที่วัด ตอนนี้ท่านพระเดชพระคุณ วันนี้ใครคนอยุธยาต้องรู้จักวัดสันละปูนวันนี้พุทธาภิเษกหลวงพ่อแขนลายที่พระอุโบสถ ญาติโยมเข้าโบสถ์ไม่ได้นั่งข้างโบสถ์เลยเพราะพระพระคุณเจ้าหลวงพ่อเพยหลวงพ่อแก่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาเต็มวัดเลยเกจิภาคกลางอยู่เต็มวัดเต็มโบสถ์หลวงพ่อ วัดสารปูน แหมพอลูกเมียลูกหลานอีกยี่สิบนาทีหรือสองนาที ยี่สิบนาทีถึงตอนนี้ จี พี เอส เหยียบท่านมาจากบางนา ฉันก็เคยแต่ให้นมลูกฉันไม่คิดว่าช้างจะกินนมยังไงช้างมีกี่เต้าช้างมีนมยังไงนมอยู่ขาหน้าขาหลังคนก็ช่างถามบอกไปดู YouTube เขาดุฉันอีก ช้างเป็นสัตว์พิเศษมีนมสองเต้าอยู่ซ้ายขวาขาหน้ามีอวัยวะเพศอยู่ใต้ท้อง นะมีหูทิพย์ตาทิพย์ พระเดชพระคุณท่านมาจากบางนาไม่ได้มาจากวัดไตรมิตรแต่วัดไตรมิตรก็ขึ้นทางด่วนหัวลำโพงมาท่านมีกิจนิมนต์ที่ ที่บางนา ท่านผู้มีเกียรติครับห้องน้ำอยู่ใต้ต้นมะขามนะครับแล้วก็ กำนันสิงห์อยู่ไหน ท่านประธานสิงห์ครับพานมีก้นก็สองสามพานและประธานสิงห์คุกเข่า อาประชาสัมพันธ์วันนี้อาจารย์แดงด้วยมอบ ครุฑให้ท่านเจ้าคุณธงชัย เสกซ้ำ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดวันพฤหัส ท่านเจ้าคุณธงชัยจะทำบุญ และก็ท่านใดจะบูชาวัตถุมงคล ครุฑเศรษฐีกับท้าวเวสสุวรรณเศรษฐีซึ่งเป็นเนื้อชุบเงินอย่างดีลงยา อย่างนี้ท่านใดจะทำบุญเท่าไหร่ครับท่านเจ้าคุณ ทำบุญเท่าไหร่ดีหรือแล้วแต่หรือยังไงเดี๋ยวจะไม่พอ แล้วแต่ความเหมาะสมก็อย่าต่ำกว่าสองหมื่นแล้วกัน เดี๋ยวไม่พอไม่ตาสิงห์ก็คุกเข่านะคือเงินอย่าให้อย่าให้ท่านเห็นคือพี่สิงห์รับเงินแล้วกดไว้ แกะวัตถุมงคลใส่พานไว้เลยดีไหมฮะ เป็นครุฑเศรษฐีกับท้าวเวสสุวรรณเศรษฐี ลูกหลับอยู่ข้างหลังตอนนี้จะให้น้องเล็ก น้องสีชมพู กินนมเนี่ยต้องมีแรมแรมก็คือบันได บันไดขึ้น อาประชาสัมพันธ์ครับ พระอาจารย์แดงกระซิบมาบอกว่าเหรียญเนี่ยถวายท่านแต่ท่านจะให้ทำบุญร่วมกันซื้อนมให้ช้าง คือท่านพระเดชพระคุณเจ้าคุณธงชัยนั้นท่านได้ซื้อนมมาแล้วได้ยี่สิบกระป๋อง เดี๋ยวจะสั่งมาจากกรุงเทพแต่นี่นมอยุธยาหมด ไม่ใช่นมช้างนะนมที่จะใส่ใส่เติม นี่อาจารย์แดงท่านจะนำวัตถุมงคลเนี่ย มอบให้ท่านเจ้าคุณท่านเจ้าคุณบอกว่าไม่เอากลับวัดละเดี๋ยวให้ทำบุญที่อยุธยานี่เลย ใครจะร่วมทำบุญกับสมเด็จธงชัย สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี เลี้ยงช้าง ก็คืออาจารย์แดงเนี่ยให้ท่านเจ้าคุณไปเสกวัตถุมงคลเพิ่มพลังเข้าไปอีกเพราะว่าวันนี้ขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ด โอ้เจ้าพระคุณพิธีกรพูดดีได้วัตถุมงคลสองอันแล้ว ยันห้าแถวเป็นท้าวเวสสุวรรณกับยันเก้าแถวเป็นครุฑ ปกติที่วัดพระอาจารย์แดงเนี่ยนะครับ ครุฑลงยา ยันเก้าแถวยันห้าแถวเนี่ยองค์ละห้าร้อยที่บูชาแต่วันนี้ ท่านเจ้าคุณบอกว่าฉันมาทำบุญกับสมเด็จธงชัยแล้วใครจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวรอให้ท่านเจ้าคุณเสกก่อนเสกซ้ำพุทธาภิเษกสองสองที่แล้ว ได้นมมาจำนวน สองร้อยซีซี เดี๋ยวตอนนี้ให้ให้น้องเล็กน้องแฝดกินนมมีบันได เดี๋ยวจะแดงจะทำบันไดเงินบันไดทองให้ช้าง แต่ไม่ใช่วันนี้ พี่สิงห์ไม่ต้องไปไกลอยู่แถวนี้เลยเพราะว่าผมมีพี่คนเดียวเดี๋ยวพี่บอสอยู่กับพระคุณเจ้าพี่สิงห์ดูเรื่องถวาย งาน ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอนุกูลศาสนกิจท่านเจ้าคณะอำเภอได้เมตตาสละเวลา คุยกับพัง เขาเรียกว่าสอนธรรม สอนธรรมให้กับพังจามจุลีคิดว่าพระคุยกับช้างรู้เรื่องแล้วไอ้ช้างคุยกับพระรู้เรื่องรู้แบงค์ยี่สิบแบงค์ยี่สิบช้างฉันรู้ ตอนนี้เป็นแตง เพราะท่านเจ้าคุณบอกว่าให้เงินเนี่ยไม่ดี แต่ท่านโอนเข้าบัญชีแล้วไปซื้อแตงดี แซวเล่นนะพี่นะ ผมชอบพี่ๆแก๊งนี้นะไม่คิดจะลุกจะอะไรไปไหนเลยแก๊งนี้โอ้นั่งกันดีนะกลัวเก้าอี้หาย ยึดติดยึดมั่น คุณพี่มาทีหลังก็เดินกันไปเดินกันมาสีพระพระก็ไม่หลบคนคนก็ไม่หลบพระ เลยไม่รู้ว่าพระผู้หลักผู้ใหญ่เออ นี่แหละน้องมนุษย์มนุษย์โสซิเออ อยากจะมาดูนมช้างอ่ะขอบคุณพี่ๆที่มาจากตลาดโค้งโค้งสาธุโอ้อย่าลืมว่าหัวปีนะหัวปี ฝากประชาสัมพันธ์หัวปรี ท่านผู้มีเกียรติตลาดโค้งโค้งเนี่ยผู้หญิงใส่เสื้อสีน้ำตาลนี่นะท่านเจ้าของเลยเนี่ยบอกจะยกตลาดมานี่นะท่านยกมานะ อ่าพี่สิงห์พี่สิงห์เด็ดเด็ดแตงให้หลวงพ่อดิบ หมอพลอยจะให้เกลือแร่แม่ ให้น้องช้าง เอาพี่พี่สิงห์ช่วยพี่เล็กเด็ดแตง เอาพี่บอสเจ้าของตลาดโค้งโค้งถ่ายรูปด้วยลูกอ่ะร่วมบุญร่วม จะได้หัวปรีนะ หัวปรีเนี่ยแต่คนเอามายำมาทอดมันก็เลยแต่ช้างกินทั้งปรีแล้วเพิ่มนม ขอบคุณครับพอดีจะยุ่งๆนิดนึง พี่บอสเป็นนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวพี่ลูกชายคนโตจะช่วยน้องสาว เพิ่มเกลือแร่ให้กับ แม่ช้าง อ๋อลูกคนโตด้วยจะเสริม อ๋อนอนนานเกินจะได้ให้เกลือแร่เพิ่มเติมนะครับ การเพิ่มเกลือแร่ก็จะใส่หลอดผสมนมเข้าไป นะครับเพราะว่ามันก็เพลียเรื่องอากาศเรื่องอะไรต่างๆขอบคุณพี่สิงห์ครับ